เอา ครับสวัสดีครับเอา <coughs> เรามา ดู กันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ เราถอดเทอร์โบจากน้องมะนาวแล้วเอามาใส่กับเจ้าขุนเงิน
อันนี้ไม่ได้ใส่แบบ ใส่เลยนะใส่
คือคือใส่ใส่แค่ลองสตาร์ทดูครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
เอาทำไมมันไม่เข้ากันบ่
ฮะ
มันไม่เข้ากันเนี่ยไอรูเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูน้ำมันเนี่ย
ไม่เราสตาร์ทแป๊บเดียวไม่ได้หรอก ไม่น่ามีปัญหาอะไร
มันไม่มีดอกแป๊บเดียวอ่ะ มันไม่แป๊บดอกถ้าสตาร์ทแล้วก็สักสิบนาทีสิบห้านาทีอ่ะ ไม่ใช่มันเท่ากันนี่เราถอดสายตัวนั้นมาไม่ได้บ่
อืม
ถอดสายเนี่ยเนี่ยสายเนี่ย
ได้ไหม
เนี่ยสายไอ้ที่ใส่ไอ้น้ำมันเครื่องเทอร์โบเนี่ยนะ
ไม่ได้ อันเนี้ย
เออเออ
มันเล็กกว่าไอ้สายนั้นมันมันมัน
ไม่ละ
มันไม่ใช่หัวนี่ไงมันเป็นหัวแบบ
ไม่ไอ้ที่ติดอยู่กับ
หัวต่อ
ติดอยู่กับหัวนั่นน่ะ
อืม
ติดอยู่กับหัวนั่นนะ มันเท่ากันไหมเดินไปดูหน่อยบะ มันเบอร์อะไรอ่ะเบอร์ยี่สิบสองใช่ไหม
อืม
เบอร์ยี่สิบสองใช่ไหม
เดี๋ยว นี่เราแค่สตาร์ทฟังเสียงนิดเฉย ไม่เป็นไรนะ ต้นไหนเหรอ
สแน็คสแน็ค นู่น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  นู่นอ่ะ นั่นแหละเออนั่นแหละ
ไม่ใช่ นั่นสี
โอ้สี <laughs> ไหนอ่ะ มาก็เห็นแต่กระป๋องเบียร์ เมื่อวานไลฟ์สดได้นิดเดียวเอง เน็ตหมด <laughs>
ไปได้
เดี๋ยว
อืม
หมุนแค่ตึงแค่สองตัวพอแล้ว
อืม
แค่มัน ไขว้กันน่ะ คูณเอา ฮึบเออแค่นั้นพอ
จบ แล้วก็อุดสายนี้นั่นแหละ
มันมันคนละไอเบอร์คนละประเด็นจริงๆเลยเนาะ คนละเบอร์คนละนั่นจริงๆเลยเนาะ
ยังไง
ไอหัวกลับมานะไอสายที่เลี้ยงนั่นน่ะ
ได้มีน็อตตัวเมียไหม ต้องติด
เอา โอ้เหมือนรถเกี่ยวเลย
วิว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 
วิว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  อุ้ยลองไปดูหัวนั่นที่เผื่อบางทีมันอาจจะได้
ไม่เคยดู
ซื้อมาใส่โชว์ไต่
ฮะ
<laughs>
แค่นี้ก็รู้แล้ว
น้ำมันเครื่องยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วผมอุดไว้ไง
<laughs> เออเอา เอาเทอร์โบมาลองดูครับวิววิวอยู่ แล้วก็เสียงเงียบกว่าเดิมอยู่ อืม
ยืมตังค์อีกแล้ว
โอ้เขาทำรถให้มายืมตังค์เขาอีก โอ้
พี่พี่เก่งผมไม่น่าเลย
เออ แทนที่ แทนที่จะเดี๋ยวผมเบิกตังค์ผม
เอ๊ะใส่ท่อถูกหรือเปล่าเนี่ย
เออนายต้องถามเจ้าของรถเขาเดี๋ยวว่ามันยังไงเนี่ยเนาะ
ถูกแล้วมั้ง
<laughs> เย้ไอ้ที่รถเขานี่ยังไงนี่ไอ้ที่รถเจ้าของเนี่ยนะ ฮะ
อืม
<laughs> ขับไปนี่ค่าแรงสูงจะบอกให้
เออไม่มีน้ำมันไง
นี่
ค่าแรงเอาเหล้าขาวขวดเล็กไหมล่ะ
<laughs> อย่าไปจนถึงนั่นเลยมาให้เรากินเหล้าขาวไงไม่ได้อยู่กับเราดิ อยู่กับจันชูซะอย่าง กินเหล้าขาวนี่หมดสภาพเลย อยู่กับจันชูนี่ต้องลีโอหรือสิงห์
โอ้โห หายไปแล้วน่าจะแค่เทอร์โบพังอ่ะแหละ
น้ำมันเครื่องหายไปไหนหมดพี่
น้ำมันเครื่องหายหมดอีก
มันออกมันจะหมดอยู่แล้ว
ไม่มีบ่
แล้วมันเงยด้วยไง
มัน ออกอยู่แค่นั้นนะ
โอ
ต้องไปยกไง
้ น้ำมันเครื่องก็หมด
ให้มันต้องเอาไอ้นี่ลงด้วยไงไม่แรง
รอไม่แรงลงก่อน ให้พี่ใส่เสร็จก่อน
อ่าไม่โครมา มายกตูดเลย
ทำไมก็ไม่ยก
กระบะยก
<laughs> เหมือนรถเกี่ยวเลยใช่ไหม
แต่เสียท็อปแน่ ติดลมพวกเอาไม่โคดันตูดบี้เลย
นี่ครับ
แน่นอน
แค่ลองดูครับผม แค่ลองดูว่าถ้าประกอบให้
เมื่อวานไม่ทั้งวันอ่ะ
ทุกเซตมันนี่เราต้องแบบ
พร้อมยังจาน
เฮ้ยนี่ก่อนเดี๋ยวกำลังใส่
เสร็จยังเฮ้ย
<laughs>
ไหน
เสร็จยัง
ล้างอ่ะมันยังไม่เสร็จหรอก
อ้าว
แต่ถ้าจะใส่ก็ใส่ก่อนเลย
ใส่อะไร
นั่นอ่ะถ้าจะยกสายก็ยกสายเลย
อ๋อ
มันมันมันไม่ถูกกัน
ไม่พี่พี่ตั้งพี่ตั้งเครนให้ เนี่ย
จริงกะเวลาล้างไว้สามวันนั่นทัน
อืม เดี๋ยวเวลาเขามีธุระไปไหนก็ไม่เสร็จอีกแหละ
อะไรไม่เสร็จ
ล้างรถ
กลับแล้วน้ำยาไม่ยอมซื้อให้
เออ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการยกเกียร์ใส่ครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายยกเกียร์ใส่ แล้วก็ประกอบ แล้วก็คอยเทอร์โบ งานนี้ก็คือว่าจบแล้วก็ผ่าน แล้วก็ไปติดตามกันอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ เอาไปใช้งาน เอาไปใช้งานหรือเอาไปวิ่ง ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ค่อยทำความรู้สึก กับพี่นนท์ว่าเป็นยังไงบ้าง ลูกเหล็ก
เป็นอย่างนั้นเลยครับ
อ่า อันนี้จะถอดไปคืนแล้วใช่ไหม
มันมันใส่ไม่สนิท
อ่า มันใส่ไม่ได้
แค่ลองแบบดูเฉย
แค่ลองดูครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม